สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลาบสไตล์อีสานกันนะคะ ใช้เนื้อหมูสดสับค่ะ ตับเราก็จะลวกพอตึงๆนะคะ หรือประมาณ 60% ค่ะ หนังหมูค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็จะใส่ปลาร้าด้วยค่ะ ส่วนผสมหลักเลยของลาบสไตล์อีสาน ก็จะมีตะไคร้ซอยนะคะ พริกจินดาแดงซอย จะมีผักชีใบเลื่อย มีต้นหอมผักชีใบมะกรูดค่ะ หอมแดงซอย ข้าวคั่วนะคะ เราก็ตำเองค่ะ ใช้ข้าวเหนียวนะคะ น้ำปลาค่ะ ใช้น้ำปลาอย่างดีนะคะ ตาทิพรสหรือจะเป็น ตาปลาหมึกก็ได้นะคะ ใครจะใส่รสดีผงนัว MSG ผงชูรส พริกป่นนะคะ ขาดไม่ได้คือมะนาวค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็คั้นมะนาวก่อนนะคะ เอามะนาวบีบใส่กับเนื้อหมูค่ะ ที่เรา ทำการลวกหรือเอาไปรวนนะคะ ประมาณ 40-60% ก่อนค่ะ คั้นมะนาวนะคะ เพื่อที่ความเปรี้ยวจะได้ซึมซาบเข้าไปในเนื้อค่ะ หลังจากคั้นมะนาวเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟนะคะคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ ใช้ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะคะรวนพอสุกค่ะ รวนหมูสุกได้ที่แล้วนะคะ เอาสุกแค่ประมาณ 70-80% ค่ะ เพื่อคงความหวานของเนื้อหมูไว้นะคะ จากนั้นมาปรุงรสกันเลยค่ะ เริ่มที่น้ำปลาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาแดกอีสานบ้านเฮาสไตล์บ้านๆด้วยค่ะ ต่อด้วยผงชูรสค่ะ ต่อด้วยข้าวคั่วค่ะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ พริกป่นกับพริกสดที่เราหั่นไว้ใส่ทีหลังนะคะ สำหรับคนไม่ชอบเผ็ดค่ะ ต่อด้วยผักที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ ใครมีสะระแหน่ใส่ไปด้วยนะคะ ขาดไม่ได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่พริกจินดาที่เราหั่นเอาไว้นะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ อันนี้สูตรเผ็ดนะคะสำหรับคนชอบเผ็ด รสจัดจ้านก็บีบมะนาวลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วก็โรยผักเป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้สูตรเผ็ดค่ะ สำเร็จทั้งสองสูตรนะคะ ทั้งสูตรเผ็ดและสูตรไม่เผ็ดค่ะ ก็จะมีมะนาวแกล้มหรือจะเป็นพริกทอดใบมะกรูดทอดกระเทียมนะคะสำหรับกัดค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยชัดๆ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ